ครูฝึกงานชื่อไทม์เพิ่งย้ายมาช่วยสอนวิชาศิลปะที่โรงเรียนแห่งนี้ เขาเป็นคนใจเย็น สุขุม และไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งเขาเริ่มสงสัยบางอย่าง ระหว่างเดินสำรวจโรงเรียนในช่วงเย็น เขาสังเกตว่าด้านหลังโรงเรียน มีประตูเก่าๆบานหนึ่งที่ไม่มีในแปลนโรงเรียนที่ได้รับจากฝ่ายอาคารสถานที่ ประตูนั้นอยู่ระหว่างห้องน้ำชั้น สี่ กับโถงลิฟต์ ถูกกั้นด้วยแผ่นไม้เก่าและเทปกาว ด้านหน้าติดป้ายเก่าจางๆว่าห้ามเข้า โซนอันตราย แต่ที่น่าแปลก เขาสังเกตเห็นรอยเท้าขนาดเล็ก เหมือนของนักเรียนหญิงเดินเข้าไปข้างใน พี่ไทม์รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาเอาไฟฉายส่องลอดแผ่นไม้ ด้านในเป็นบันไดหินแคบๆ ที่ทอดลงไปในความมืด มันไม่ใช่บันไดหนีไฟ ไม่ใช่ห้องเก็บของ และไม่เคยมีอยู่ในเอกสารแผนผังอาคารใด ๆ เลย เขาเอามือถือมาเปิดกล้อง แล้วก้าวลงไปทีละขั้น เสียงของเขาก้องกลับมาเบาๆ เหมือนกำลังเดินอยู่ใต้ดินที่ลึก เกินกว่าจะเป็นชั้นใต้ดินธรรมดา ขณะที่เขากำลังจะลงถึงพื้น มีเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้เบาๆ จากความมืด เสียงนั้นคุ้นหูมาก เหมือนเสียงของแป้งในคลิปที่เคยถูกแชร์ในโรงเรียน เขาค่อยๆส่องไฟไปตามทางเดิน กำแพงเต็มไปด้วยลายมือขีดเขียนด้วยเลือดแห้งๆ มีข้อความว่าเรายังไม่ไปไหน เราต้องการเพื่อน ใครเจอเราต้องอยู่ต่อ และเมื่อพี่ทามหันหลังกลับ ประตูทางขึ้นก็ปิดลงดังปัง ไฟฉายดับแล้วเงาคนหลายคนก็เดินออกมาจากเงามืด ทุกคนใส่ชุดนักเรียนหญิงเหมือนกันหมด ทุกคนไม่มีหน้า และในกลุ่มนั้นมีหนึ่งคนใส่เสื้อนักเรียนเปื้อนเลือด แขวนป้ายชื่อว่าเหมย เธอยื่นมือมาจับเขา พร้อมเสียงพูดเบาๆ อาจารย์อยู่กับพวกเรานะ หลังจากวันนั้นไม่มีใครเห็นพี่ทามอีกเลย แปลนโรงเรียนถูกเก็บซ่อนไว้ และห้องน้ำชั้น สี่ ก็ถูกปิดตายอย่างถาวร รวมถึงทางเดินที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ แต่นักเรียนหลายคนยังคงพูดกันว่า ถ้าคุณยืนเงียบๆ หน้าห้องน้ำชั้น สี่ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ด นาทีคุณจะได้ยินเสียงเดินจากข้างใต้ และถ้าโชคร้าย คุณอาจได้รับเสียงกระซิบที่ถามว่า อยากเป็นเพื่อนกับพวกเราไหม